วันนี้ผมมีร้านเติมเกมมาแนะนำ Golden เติมเกม เติมได้ เติมดี เติมไม่มีอั้น เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีทุกราคาให้คุณเลือก เพียงแค่ใช้ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจเพียงแค่แอดไลน์ แอด Golden เติมเกม ย้ำต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะ และทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย หากใครสนใจ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับผม เอาละครับผมก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมวันนี้มาอยู่กับผมนะชิ channel อีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Apex Legends Mobile นะ วันนี้นะผมผมจะพาเพื่อนๆมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Bangalore นะครับผมอ่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ โอ พี มากๆเลยนะในพื้นที่โล่งนะครับผมเพราะว่าเขามีทางด้านของ skill อ่าควันนะครับผมหรือว่า skill smoke ของเรานั่นเองนะแล้วก็มีทางด้านของระเบิด missile นะครับผมที่ลงมาจากท้องฟ้านะทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายขึ้นมากๆเลยนะสำหรับพื้นที่โล่งนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าตัวนี้เนี่ยเล่นยังไงบ้างนะโอเคเรามาดูทางด้านของ skill แรกนะครับผมหรือว่า skill passive ของเขานะ skill passive นะผมเมื่อเราโดนยิงนะตัวเราเนี่ยจะวิ่งเร็วแล้วก็พุ่งไปข้างหน้านะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าถ้าเกิดเราโดนยิงเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมเปิด bot ก่อนเปิด bot ให้ bot มันยิงเราก่อนนะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะว่ามันเวลาเราโดนยิงเนี่ย passive มันจะเด้งยังไงนะ โอเค เห็นปะมันจะมี passive ของเราเนี่ยพุ่งไปข้างหน้านะครับผมอ่า เนี่ยมันจะเด้งมาเรื่อยๆเลยนะ เห็นปะ ถ้าเกิดศัตรูยิงเราเนี่ย เราก็จะมี passive ที่เด้งเด้งเด้งขึ้นมานะเดี๋ยวดูนะเฮ้ยจุ๊บ เห็นปะเห็นปะมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นนะอันนี้ก็เป็น passive นะผมก็ประมาณนี้นะก็เดี๋ยวเรามาดู skill ที่หนึ่งนะผม skill ที่หนึ่งของเขาเนี่ยมันจะกลายเป็นการใช้ smoke นะครับผมอ่า smoke ที่ปล่อยออกไปเนี่ยมันจะยิง smoke ออกไปนะเนี่ยเป็นอย่างนี้นะผมเป็นเส้นวิถีอย่างนี้นะคือมันจะย้อย เหมือนระเบิดนะผมแต่ว่ามันจะย้อยเพียงเล็กน้อยนะผมอาจจะไม่ย้อยเท่าระเบิดนะ แล้วก็ถ้าเกิดเรายิงออกไปเนี่ยมันจะแตกออกเป็นสี่ลูกนะผมมันจะไม่แบบว่ายิงออกไปแล้ว smoke เลยนะมันจะมีการแตกออกก่อนนะผมเป็นสี่ลูกเนาะแล้วก็พอยิงออกไปเนี่ยมันจะเป็นแนวนอนนะผม smoke ของเราเนี่ยจะเป็นแนวนอนเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าจะเป็นยังไงนะ อ่าพอยิงออกไปนะผมก็จะเป็นแนวนอนนะอ่า smoke อันนี้เนี่ยคือหนามากๆเลยนะผมคือทำให้ vision ของศัตรูเนี่ยหรือว่า vision ของเราเนี่ย มันมองฝั่งตรงข้ามแทบไม่เห็นเลยนะผมเนี่ยดูดิ คือมันปิดพื้นที่ไปได้เลยนะเนี่ยเราสามารถเดินแบบเดินผ่านได้เลยนะจาก มุมนู้นนะผมมาสู่มุมนี้เนาะแล้วก็ smoke เนี่ยสามารถเอาไว้ชุบเพื่อนได้ด้วยนะเวลาเพื่อนเราน็อกเงี้ยเราก็สามารถ smoke ไปปุ๊บ แล้วเราก็ให้เพื่อนเนี่ยเรากระเถิบมานิดนึงนะผมอ่าเพราะว่าศัตรูเนี่ยจะจำตำแหน่งได้นะว่าเพื่อนเราน็อกตรงไหนก็ให้เพื่อนๆเนี่ย กระเถิบตัวน็อกอ่ะมานิดนึงแล้วเราก็ค่อยชุบเพื่อนนะอ่าก็จะทำให้ชุบง่ายขึ้นนะผม แล้วก็ไอ้ smoke อันนี้เนี่ย สามารถ ปั๊ม shield หรือว่าปั๊มยาได้นะผมในขณะที่ใช้ smoke นะผมดูนะมันจะไม่ถูก cancel นะ เดี๋ยวผมทำให้ดู โอเค เดี๋ยวเราไปเอาชิวเอายากันก่อนนะผม ชึบชึบชึบ ยังไงนะ อยู่ไหนวะ อันนี้นี่นี่ อันนี้ชิว อันนี้ยาใหญ่แล้วกัน โอเค ผมจะทดสอบให้สองแบบเลยนะ สมมุติว่า ผมจะปั๊มชิว ผมปั๊มปุ๊บ
กำลังชาร์จเกราะ
ผมก็ใช้ smoke ได้ด้วยนะ
ระเบิดควัน
เห็นป่ะ เออ โดยที่ชิวของเราเนี่ยไม่ถูก cancel นะผม อันนี้เนี่ยหลายคนจะยังไม่รู้นะผม แต่ว่าหลายคนเนี่ยก็รู้แล้วนะผม ว่ามันสามารถใช้แบบนี้ได้นะ คือ สมมุติว่าเรามาแอบหลังหินเงี้ย เราอยากปั๊มชิวก่อน
กำลังชาร์จเกราะอยู่
เพื่อไม่ให้ delay นานเกินไปนะผม แล้วเราก็ใช้ smoke นะ ปกติเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะใช้ smoke ก่อนแล้วก็ค่อยปั๊มชิวใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะสมมติว่าเรา
ยิงระเบิด
bhop มาอย่างเงี้ย หลังหินปุ๊บ หลังเนินปุ๊บ เรากดปั๊มชิวแล้วก็กด smoke
เอาไปลูกที่สอง
เห็นปะเออ ค่อนข้างดีเลยนะ อันนี้เนี่ย ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการใช้ smoke เนาะ ก็มีหลากหลายนะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ย จะใช้ชุบเพื่อนกับปิด vision ให้เพื่อนนะครับผม ของศัตรูเนี่ย vision ของศัตรูเนี่ยจะมองไม่เห็นเราเนาะ โอเค เรามาดู skill ulti กันบ้างนะผม skill ulti ของเราเนี่ยคือการปา missile นะผมลงพื้นเนาะ ก็ missile ที่ลงมานะผมมันจะยังไม่ระเบิดนะ อ่า มันจะลงมาปักแบบนี้ก่อนนะผมเป็นแนวนอนนะ ประมาณ สามสี่ แถวได้นะผม แล้วมันค่อยระเบิดนะ อ่า คล้ายๆตัวจิบาต้านะครับผม แต่ว่าจิบาต้าเนี่ยมันจะเป็นเหมือน red zone นะ มันจะเป็นวงกลมนะผม แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะเป็นแนวนอนนะ
หนักมาส่งแล้ว
เนี่ย มันก็จะไหลมาทางนี้ปึ๊บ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 แล้วก็ไหลกลับไป แล้วก็ไหลกลับมา แล้วก็ไหลกลับไปนะครับผม ประมาณสี่แถวห้าแถว อ่า พอครบนะผมมันก็จะค่อยระเบิดเนาะ อ่า อันนี้เนี่ยมันเป็นการสร้างพื้นที่นะครับผม ถ้าเกิดศัตรูเล่นพื้นที่โล่งกับเรานะผม และเรามี Bangalore นะ ผมบอกเลยว่าเราได้เปรียบโคตรๆเลยนะผม เพราะว่าเขาต้องระแวงทางด้านของระเบิด missile ที่ลงมานะ แล้วก็ระแวงเราด้วยนะผมว่าเออเราจะยิงจากทางไหนนะ ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับ skill Bangalore นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันเลยครับ ว่ามันเล่นยังไงนะ โอเค ไปดูกันเลย มา ตัวนี้เขาบอกว่าเล่น rank Master เล่น Predator ได้ค่อนข้างดีนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะ เฮ้ย มีคนลงนะเนี่ย เฮ้ย สแกนมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาปืนก่อนมาแล้ว มันสลิงมานะทุกคน
กำลังยิงต่อสู้ ศัตรูถูกมีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้กำลัง
ปืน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 
reload
โอเค ไอ
กำลังแจกลูกตะกั่ว
อ๋อบอทบอทบอทโอ้โห ตกใจหมดเลย มายังไงครับเนี่ย
เป้าหมายแล้ว
ปะไปสวรรค์ซะบอท
ประเดิมศพแรกได้สวย
อีกตัวอีกตัวอีกตัว
ประเดิมศพแรกรสชาติของชัยชนะ
เฮ้ยไปไหนละ
มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ
เจ็บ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  เจ็บ เจ็บ นี่ไง บอทมี skin ด้วยทุกคน โคตรโหด เฮ้ย เพื่อนบอกว่าข้างหน้ามีนะครับผม ยังไง ข้างล่างนะ อยู่ข้างล่างนะ โอ้โหจังหวะสามช่ามาเลยว่ะ โอเคเดี๋ยวเราแกล้งยิงทำเป็นเหมือนบอทนะครับผม โบ๊ะ
พบไปทางนี้กันเถอะ
มาปะ
เจอศัตรู
มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคน
กำลัง reload
จำมาแล้ว อ้าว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 
กำลังโดนยิง
หิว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  เอาหิว
กำลังแจกลูกตะกั่วสังหารเป้าหมายแล้ว
วัยรุ่น ไม่ใช่บอทนะลูกไม่ใช่บอทนะลูกโอเคข้างล่างนะผมซ้ายมือ
กำลังชาร์จเกราะอยู่กำลังโดนยิง
โอเคเขาปา ulti มานะเราก็ปาสวนไปเลยนะผมเห็นป่าว่าพื้นที่โล่งเนี่ยของบังกะลอเนี่ยเวลาเราใช้
อาวุธหนักเข้าประจำที่ยิงเพื่อผลลัพธ์
ulti เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะ แต่ว่าเราก็ต้องระวังของตัวเองด้วยนะผม โอเคเหมือนเขาจะเข้าไปในบ้านแล้วนะกลับเข้าไปนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาขวาก่อนนะผมเพื่อนบอกขวามีนะ ฮึบ จะเอ่อบีฮอปไปนะผม
ฉันแล้วฉันกำลังยิงต่อสู้อยู่
ซ้าย
กำลังยิงต่อสู้
โบ๊ะ โอ้โหเป็นไงเพื่อนๆแผนนี้จริงๆเนี่ยผมคิดแทบจะไม่ออกเลยนะผมแต่พอดีว่า Golden Termgame เนี่ยเขามากระซิบข้างหูผมนะว่าให้ทำแบบนี้นะผมก็ฝากไว้นิดนึงนะผม
มีแม็กเพิ่มความจุ
Golden Termgame เติมได้เติมดีเติมไม่อั้นเติมได้
ทั้งทีมถูกกำจัดแล้ว ฉันชอบสิ่ง
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะมีทุกราคาให้เลือกเลยนะครับผมสำหรับเกม Apex Legends นะก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท goldentermgame ได้เลยนะผมมีแอดนำหน้าด้วยนะ โอเคเหมือนมีคนยิงกันทางด้านซ้ายมือของเรานะผมเดี๋ยวเราปา ulti ไปเลยนะผมเพราะว่าพื้นที่โล่งแบบนี้เนี่ย
ระวังกำลังปล่อยอาวุธหนัก
ulti ของเราเนี่ยช่วยในการโซนได้ดีมากๆเลยนะแล้วก็ทำ damage ด้วยเนาะ เฮ้ย
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
เจ็บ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  ดาวหนึ่ง
มีลูกตะกั่ว
เฮ้ยมีคนยิงมานะทุกคนใจเย็นนะจังหวะนี้เนี่ยเราค่อยๆเล่นนะผม
กำลังรีพวกเขาเห็นฉันแล้ว
เขาดาวไปแล้วหนึ่งตัวนะผม ขวามือ โอเคน็อกไปแล้วนะผม
กำลัง reload
เหลือทางด้านซ้ายป่ะตรงรถอ่ะผมจำได้อยู่อ่ะ เอ้ยขวา
กำลังแจกลูกตะกั่ว กำลัง
ก็แตก
ตะกั่วฉันจะ
สวย
กำลัง reload
เนี่ยคือวิธีเล่น Bangalore นะครับผม อ่าพยายามอ่าใช้ ulti โซนพื้นที่ไปนะ แล้วก็รี ulti นะครับผมสำคัญมากๆเลยนะเหมือนตัวคอสติกเลยนะผมเพราะว่า
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม
cooldown ของเขาเนี่ยค่อนข้างนานนะพยายามเก็บมันรีได้รีเลยนะผมอ่าทำให้
มีแบต
ulti เราเต็มเรื่อยๆนะโอเคได้มาอีกอันนึงแล้วนะผม
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนสไนเปอร์ตรงนี้เลเวลสาม
รีไปเลยนะ
มีกล่องพยาบาล
เราจะได้ใช้ ulti ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะผมพื้นที่โล่งเนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะ
มีเกราะวิวัฒนาการตรงนี้เลเวลสาม มี
เดี๋ยวเราจำขึ้นไปเล่นข้างบนนะเนี่ยตรงนี้มันจำมายืนได้นะทุกคนเผื่อใครยังไม่รู้นะ เฮ้ยเฉียงซ้ายมือ
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
มันยิงกันอยู่อ่ะ
พบศัตรู
เนี่ยเนี่ยมีคนจำออกมาขวามือแล้วทุกคน
เจอศัตรู
มันยิงกันบ้านตรงนู้นนะ
ได้ขอยกเลิกเจอศัตรูย้ายตำแหน่งมานี่กันเถอะ
เดี๋ยวรอเพื่อนเราเข้าไปนะผมพยายามค่อยๆเล่นนะเราเป็นตัวตามก็ได้นะผมตัวนี้
มาสำรวจแถวนี้กันเถอะ
ว่าสโมกเราจะได้ใช้นะเผื่อเพื่อนเราน็อกนะผม
กำลังถูกยิงใส่
เฮ้ยขวา โอเคเพื่อนเราน็อกนะครับผมไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
กำลัง reload
smoke ไปเลยนะครับผมเนี่ยจังหวะนี้เนี่ยเราใช้ smoke นะครับผมแล้วก็ชุบเพื่อนได้เลยนะทำให้เขาเนี่ยมองไม่เห็นนะครับผมอ่า
กำลังปล่อยควัน อดทนไว้ฉันมาช่วยคุณแล้ว ขอบคุณนะ
แล้วเราก็ไปเล่นต่อนะ
เจอสักมีควัน
โอเคเขายิงทางด้านซ้ายนะเดี๋ยวเราซ้ำตัวนี้ก่อนเลย
ผ่านก็เอาแล้ว
น่าเจอ
กำลังยิงต่อสู้
ตายหนึ่ง เหลือหนึ่ง เรียบร้อยเอ้ยมีตัวชุบมีตัวชุบ
กำลัง reload
โอเค
การสังหารเรื่อยๆนะ
โอเคนี่ก็โล่ทองนะผม
ศัตรู
เรียบร้อยไปดิ
กำลังรักษาอยู่คอยป้องกันฉันด้วย
เฮ้ยฆ่ามาเจ็ดคิวแล้วว่ะทุกคน
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ มีกล่องพยาบาล มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้กำลังหยุดมีพานท้าย
ก็เล่นประมาณนี้นะผมถ้าเกิดเพื่อนน็อกเนี่ยพยายามสโมกดึงเพื่อนเนาะ
Okay.
กำลังส่งมา จัดการบอทคนพัสดุแล้วมีแค่แพ็กเกจ
โอเคบอทเอ้ย เพื่อนบอกอยู่ขวาตรงไหนอะเพื่อน
มีโล่น็อกดาวน์ตรงนี้เลเวลสาม
โอเคพื้นที่โล่งตรงนู้นนะผม เนี่ยตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้ทางด้านของอันตินะครับผมปาไปเลยนะ
อาวุธหนักเข้าประจำที่ยิงเพื่อผลลัพธ์
ทำให้เขาเนี่ยเล่นพื้นที่โล่งไม่ได้นะครับผมต้องถอยออกไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปเล่นข้างบนนะ ตอนนี้เนี่ยเราน่าจะเดินฟรีอยู่นะครับผมเพราะว่าเขาน่าจะกลัวอันติของเรานะ โอเคไม่อยู่แล้วนะครับผมตรงนี้ ไม่โดนเลยนะ คิดว่าน่าจะอยู่บ้านตรงนี้นะครับผม
มาสำรวจแถวนี้กันเถอะ
อยู่ปะ เอ้ยสะพาน
กำลัง reload
โอเคอยู่สะพานนะครับผม
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเคโดดลงไปแล้วนะครับผม บ้าน โอเคดาวนะครับผม ยังไง เหลือข้างล่างนะ
น็อกแล้ว
โอเคข้างล่างดาวไปแล้วครับผม ตรงไหนอะอ๋อหินเหลือง เราปิดสโมกไปเลยนะครับผมเขาจะได้มองไม่เห็นเรานะ
ไปลูกที่สอง
เราพยายามหาพื้นที่เล่นนะครับผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราโล่งเกินไปนะ
เวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
โอเคเดี๋ยวเรามาตรงรถก่อนนะผมแล้วเราค่อยปั๊มก่อนนะ
พวกเขาเห็นฉันแล้ว
โอเคเพื่อนเราไปช้าแล้วนะผมโอเคเหลือตัวเดียวนะ
ตายแล้ว สังหารเป้าหมายแล้ว
เรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเล่น Bangalore นะคือตัวนี้เนี่ยเล่นไม่ยากเลยนะ คือถ้าเกิดพื้นที่โล่งปุ๊บเนี่ยเรามี ulti เนี่ยเราปาไปก่อนเลยนะครับผมเป็นการสร้างพื้นที่ให้เราได้เล่นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดเราจะเข้าไปชาร์จดุ่มๆเนี่ยเขาดักเราอยู่แล้วนะเออถ้าเกิดเป็นพื้นที่โล่งนะครับผมเราจะเข้าไปยากนะครับผมอ่าให้ใช้ ulti นะครับผมเป็นการโซนพื้นที่ในการเล่นก่อนเนาะหลักๆเลยตัวนี้เนี่ยเป็นการโซนพื้นที่ให้เราเล่นง่ายขึ้นนะครับผมก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับบ๊ายบาย